สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
น้องๆทีมงานแดนเซอร์เฮาก่อนที่ขึ้นฮ้านเพิ่นก็
ก่อนที่สิขึ้นฮ้าน
พวกครูเพิ่นพาไหว้แล้วเนาะ
ซ้อมเสมือนจริงวันแรกครับพี่น้อง
บัดนี้ มื้อนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี มื้อหนึ่งเป็นหน้าที่ของหมอลำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อันนี้เฮาสิทำการ ไหว้ ขอขมา นะเวทีอันทรงเกียรติ เวทีอันยิ่งใหญ่ เวทีนี้พาเฮาทำมาหากินพาเฮาหาเงินหาคำพาเฮาสร้างสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าเฮ็ดไปทั่ว อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่น มื้อนี้แล้วถือว่าเป็นมื้อศักดิ์สิทธิ์เป็นมื้อดีฤกษ์ดีมีชัย นะครับ3 ทุ่มกว่ามื้อนี้ แล้วก็เฮากะไหว้แล้วเฮาสิเริ่มทำการซ้อม ยามกลางคืนภาคกลางคืนตลอดเนาะบัดที่นี่อยากให้ทุกคนนะครับตั้งใจตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเรื่องให้มันดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่บนเวทีแห่งนี้บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องตั้งจิตตั้งมั่นให้ดีๆนะครับรำลึกนึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เนาะขออนุญาตขอครูแม่ครูเด้อครับ ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุเด้อผู้กาพอธนัญชัยเป็นตัวแทนของทีมงานหมอลองหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้มาบอกมากล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าแม่นางน้อยธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านพักหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้ข้าขอเป็นตัวแทนมื้อนี้บอกข่าวบอกกล่าวเราแจ้งมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สิขึ้นทำการแสดงการซ้อมลำเรื่องต่อก่อนซ้อมลำเรื่องต่อก่อนในนิทานวรรณคดีไทยพระอภัยมณีมื้อนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงเปิดที่เปิดทางเปิดช่องปองทางให้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการขึ้นซ้อมบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ อย่าได้พบอันหารอย่าได้พากันหายบ่เป็นตะได้ก็ขอให้ได้บ่เป็นตะดีก็ขอให้ดีจงมาเปิดปากเปิดข้อเปิดสมองนักแสดงทุกๆชีวิตเมื่อนี้ทำการแสดงหรือว่าทำการซ้อมบนเวทีอันทรงเกียรติเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับมื้อนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าแม่นางน้อยธรณีทุกๆพระองค์ที่เอ่ยนามและบ่ได้เอ่ยนามตลอดถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณไพออกของหมอลำไพพ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการสอบลำเรื่องต่อกรพระอภัยมณีสำหรับฤดูกาลปีนี้ขอให้โด่งให้ดังให้คนนิยมสมพรให้คนนิยมชมชอบบ่เป็นตะใดก็ขอให้ได้บ่เป็นตะดีก็ขอให้ดีให้ดังไปสิบบ้านซาหาบันลืองานเขาหลายๆให้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เบิ่งให้แย่งลูกเต้าตลอดการลองการล่ำการเดินทางเดินทางแสดงออกไปแล้วให้มันคลองมันคือป้อนออกไปแล้วให้มันงามล่ำออกไปให้มันมวนศิลปินทุกๆชีวิตที่ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้แล้วขอให้สวยขอให้งามขอให้รอให้ถึงจิตถึงใจให้ประทับจิตประทับใจผู้มาฟังร้องฟังล่ำเด้อบัดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้พร้อมด้วยบัลลังก์อันทรงเกียรติบัลลังก์อันสวยงามบัลลังก์อันทรงคุณค่าให้ขึ้นไปนั่งแล้วให้ดังกับพญาหงส์ ให้เป็นเศรษฐีให้ได้เงินได้คำมั่งมีเงินล้านโด่งโด่งดังดังสาวน้อยลำเพลินโชว์พระอภัยมณีโด่งโด่งดังดังสาธุสาธุสาธุ
นี่แหละครับพี่น้องไหว้ครูไหว้ค่าย ขอขมา ก่อนขึ้นเวทีค่ะพี่น้อง
ซ้อม
ลำเลียงพระอภัยมณี ซ้อมเสมือนจริงค่ะพี่น้องมื้อนี้ ปรังปรังค่ะพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์
รอซ้อมนะจ๊ะ
รอซ้อม บรรยากาศ
บัลลังก์อันเป็นพอพญาแม่พญาเฮานะครับขันย่ำไว้ธรรมดาจังซี่บ่อยากให้ขึ้นไปนั่งนะครับเนาะเฮาต้องถือว่าเฮาต้องบูชากราบไหว้เพิ่นโอ้ยเบิ่งแล้วงามแฮงงามตาหลายอลังการทางแห้งเอ้ากราบเรียนเชิญครับผมพ่อผู้แม่ผู้เฮาขึ้นเจิมให้ลูกให้เต้าเลยครับขึ้นนั่งประจำตำแหน่งเลย หมูหนูออกถอยออกอีกลูกออกจากชั้นนั้นเลยโอเคนั่งเลยลูกอ่ะนั่งเลยครับนั่งเลยลูกผู้ชายเหมือนกันถอยออกอีก ถอยออกอีกจังหน่อย ลองมาดู ใครเป็นคนแรกพี่แมนมาข้างหน้าที่หลังถอยออกมา ไอ้ที่เบิ้งว่ามันไก่บ่ ไก่บ่ ไก่ใช่ไหม ขอไปอีกพี่แมนมาตรงนี้ เล็กนี่เล็กกดต่อนี่แหละโอเคครับผู้หญิงนั่งได้บ่ลูกครับนั่งได้บ่
ค่ะพี่น้องเริ่ม จัดวาง ตำแหน่งการนั่งจุดชี้จุดการนั่งค่ะพี่น้อง
นั่งได้บ่
สองคนนี้ จากนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่แอดมินมาทำหน้าที่แทนน้องป๋อมแป๋มค่ะพี่น้องถ่ายคลิปโปรโมทวงสองช่วยน้องป๋อมแป๋มแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ของแต่ศิลปินแต่ละท่านติดตามรับชม ผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นำแน่เด้อ พี่ท็อปเพิ่น
เข้าใจนะบอกไปหาแม่นะบอกไปหาแม่
ขั้นตอนค่ะพี่น้อง อย่างเป๊ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้กันคือกัน ประมาณนี้ เนาะสวยงามพ่อบอกว่าพ่อคนไรปุ๊บพ่อคนไรปุ๊บแล้วพ่อแล้วสัญญาเขาเราแล้วสัญญาเขาเรามูลเขาหาแม่
นี่ก็เป็น
ถ้าไอ้สกายลูกอยู่แล้วตอนสมัยเขา
น้องๆ ทีมแดนซ์มานั่งให้กำลังใจค่ะพี่น้อง
เลย
เอาบิวตี้ บิวตี้ไม่ได้ซ้อมเตะคุณน่ะคุณน่ะ แรงมาก
อยู่บ้านไหน
ซ้อมค่ะ อันนี้ต้องเข้ามาพักเบรกค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ พี่น้องฝากพี่น้องพ่อพ่อแม่ FC ช่องพี่ป๋อมแป๋มลำเพลิน Official มาติดตามบิวตี้ในเด้อขายมันหอด50,000 sub ตอนนี้
กลับมาทำ YouTube หรือยัง
49,000 กลับมาทำแล้วกลับมาทำแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่172คนติดตามจะหอด500,000เอ้ย500,000ว่า50,000 sub นะคะพี่น้องฝาก
50,000 subscribe
กด subscribe นะคะให้มันหอด50,000 sub
หลังจากนี้บิวตี้สิกลับมาทำคลิปเนาะ
ก่อนปิดก่อนเปิดฤดูกาล แมนค่ะจะกลับมาทำยูทูบคือเก่าสามารถทายคือเก่านะคะพี่น้องฝากติดตามช่อง Beauty ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
อี กกี่คนนะครบ50,000
ฮะ
อีกจะคนก่อนครบ50,000
อีก172คนดูนะคะจะถึงครบ 50,000นะคะแมน
เอาพี่น้องซอยน้อง
ฤดูกาลนี้บ่แม่นถ้าติดตามด้วยว่าบิวตี้จะได้ กางเต็นท์หรืออิหยังให้น้องอิงอยู่บ่ แมนนะคะ มาถ่าติดตามเบิ่งตอนต่อไปนะคะพี่น้องบ๊ายบาย
บัดนี้ที่หน้าสาวหล่อเธอขอมอบเสนอนิทานวรรณคดีไทยในเรื่องพระอภัยมุนีซึ่งเป็นกวีเอกของสุนทรภู่จากแรกกล่าวที่เมืองรัตนครองค์เจ้าสุพรรณราชามอบหน้าที่กับ
สองคนนี้ก็ ระหว่างรอสอบ ขึ้นฉากล่ำเรืองกะซ้อมโชว์ก่อนค่ะพี่น้อง เพื่อความลงตัว
สุมาโสภาพการแสดงกับนิทานพระอภัยมุนีสาวหล่อเธอ มีข้าโมโหมหาราชา
นี่ทีมอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มานั่งให้กำลังใจค่ะพี่น้อง